สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเล่าให้ฟัง PODCAST วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลัง ภาพเขียนในห้องใต้หลังคา เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาแอลป์ของฝรั่งเศส เมื่อฤดูหนาวมาเยือน เรื่องเริ่มต้นที่เอลิส หญิงสาวผู้สืบทอดคฤหาสน์เก่าแก่จากตระกูลที่ล่วงลับไปแล้ว คฤหาสน์หลังนี้เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและความเงียบเหงา เอลิสรู้สึกเหมือนมีใครกำลังเฝ้าดูเธออยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอสำรวจห้องใต้หลังคา เธอได้พบกับภาพเขียนขนาดใหญ่ที่ถูกคลุมด้วยผ้าผืนหนา ภาพวาดนั้นเป็นภาพเหมือนของชายหนุ่มรูปงาม ใบหน้าเศร้าสร้อย แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เอลิสรู้สึกเหมือนถูกสะกด ราวกับว่าชายในภาพกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ กลางเรื่องราว เอลิสเริ่มสืบค้นประวัติของชายในภาพ เธอพบว่าเขาคืออองตวน ศิลปินหนุ่มผู้เป็นรักแรกของคุณย่าของเธอ ทั้งสองรักกันมาก แต่ความรักของพวกเขาถูกกีดกันด้วยฐานะทางสังคม อองตวนถูกส่งตัวไปต่างเมือง และเสียชีวิตอย่างกระทันหัน คุณย่าของเอลิสเสียใจมาก และเก็บซ่อนภาพของอองตวนไว้ในห้องใต้หลังคาตลอดมา เอลิสได้พบจดหมายรักที่อองตวนเขียนถึงคุณย่าของเธอ ข้อความในจดหมายเต็มไปด้วยความรัก ความหวัง และความเศร้า หากชาติหน้ามีจริง ข้าขอให้เราได้พบกันอีกครั้ง ได้รักกันอย่างอิสระ เอลิสเข้าใจความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในดวงตาของชายในภาพแล้ว จบเรื่องราว เอลิสตัดสินใจนำภาพเขียนของอองตวนลงมาจากห้องใต้หลังคา และแขวนไว้ในห้องนั่งเล่น เธอจุดเทียนและพูดกับภาพว่า คุณอองตวนคะ คุณย่าคงอยากให้คุณได้อยู่ในที่ที่มองเห็นได้ชัดเจน ไม่ต้องหลบซ่อนอีกต่อไป ทันใดนั้นเอง เธอก็รู้สึกถึงลมเย็นๆพัดผ่าน ราวกับว่ามีใครบางคนยิ้มให้เธอ เอลิสเข้าใจว่าความรักนั้นไม่เคยจางหายไป แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม บางครั้งการจากลาคือการปลดปล่อยให้หัวใจได้หายใจอีกครั้ง